เธอคิดว่าจดหมายเก่าที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักเป็นเพียงความทรงจำของพ่อกับแม่ แต่เมื่อเธอเปิดอ่านมันกลับกลายเป็นจดหมายที่ไม่ควรถูกพบเจอ เพราะในนั้นพ่อได้เขียนถึงบางสิ่งที่เฝ้ามองแม่ของเธอและตอนนี้มันกำลังมองเธออยู่เช่นกัน หญิงสาวเปิดลิ้นชักไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นกระดาษชื้นอบอวลในอากาศ เธอเอามือล้วงเข้าไปข้างในอย่างระมัดระวัง ปลายนิ้วสัมผัสถึงกระดาษที่นุ่มและเย็นจากกาลเวลา เมื่อเธอดึงมันออกมาก็เห็นซองจดหมายสีเหลืองซีด หมึกจางจนแทบอ่านไม่ออกแต่ลายมือกลับคุ้นตาอย่างประหลาด เธอค่อยๆคลี่จดหมายออก ตัวอักษรเรียงรายอย่างอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ลึกซึ้ง ถึงคนที่ฉันรักที่สุดในโลก หญิงสาวหยุดหายใจชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในอกตัวเอง เธอมองชื่อผู้ส่งเป็นชื่อของพ่อ และชื่อผู้รับคือแม่ของเธอ จดหมายนั้นเขียนด้วยถ้อยคำอ่อนหวานของคนหนุ่มสาวที่เพิ่งตกหลุมรัก แต่ประโยคถัดมาทำให้เธอขนลุกซู่ แม้ว่าเธอจะยังไม่รู้แต่ฉันเห็นเขาในเงาเมื่อคืน หญิงสาวขมวดคิ้วอ่านซ้ำอีกครั้ง เขายืนอยู่หลังหน้าต่างห้องของเธอฉันพยายามจะเรียกแต่เสียงฉันหายไป เธอรู้สึกถึงลมเย็นพัดมาจากหน้าต่างหลังบ้าน ม่านผ้าขาวไหวเบาๆเหมือนมีคนจับปลายมันไว้ ในใจของเธอเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆพ่อเคยเล่าเสมอว่าช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยมีเหตุการณ์ที่ทำให้แม่ไม่ยอมกลับห้องพักคนเดียว หญิงสาวกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอแล้วอ่านต่อ ฉันรู้ว่าเขาไม่ได้มาจากที่ใดในโลกนี้เขาแค่ยืนมองและยิ้มเหมือนรู้ว่าเธอจะเป็นของฉัน เธอยกมือขึ้นปิดปากน้ำเสียงในหัวเหมือนดังขึ้นเรื่อยๆหัวใจเต้นแรงจนมือสั่น เธอเงยหน้ามองกระจกที่ตั้งอยู่ตรงข้ามโต๊ะ ในกระจกมีเงาอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ หญิงสาวนิ่งค้างอยู่หน้ากระจก ภาพสะท้อนตรงหน้าไม่ได้ขยับตามเธอในทันที แสงแดดยามบ่ายที่ลอดผ่านผ้าม่านส่องกระทบพื้นไม้ทำให้ฝุ่นลอยวนในอากาศราวกับหมอกบางๆเธอกระพริบตาช้าๆพยายามมองให้ชัดขึ้น เงานั้นสูงกว่าพ่อของเธอในความทรงจำเล็กน้อย เส้นผมยุ่งเหยิงคล้ายชายหนุ่มแต่สีหน้ากลับไม่ชัดเจนเหมือนละลายไปกับเงามืดหลังผ้าม่าน หญิงสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าว เสียงพื้นไม้ดังเอียดอย่างเย็นเยียบ หัวใจเต้นแรงจนเธอรู้สึกเหมือนเสียงหัวใจดังก้องอยู่ในหู ไม่มันแค่แสงสะท้อนเธอพูดกับตัวเองเบาๆมือยังคงกำจดหมายไว้แน่น หมึกเก่าเริ่มเปื้อนปลายนิ้วจากเหงื่อของเธอ แต่แล้วเสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงนั้นเหมือนใครบางคนลากเท้าเบาๆบนพื้นไม้ ช้าๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอรีบหันกลับไปมองไปทางต้นเสียง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแค่ลมพัดผ่านผ้าม่านอีกครั้งทำให้มันขยับเหมือนมือใครกำลังเปิดออก หญิงสาวรู้สึกหนาวขึ้นมาทันที เธอมองไปรอบห้องห้องเก่าของพ่อแม่ที่ปิดไว้หลายปีเต็มไปด้วยของเก่าที่ไม่มีใครแตะต้อง รูปถ่ายเก่าบนผนังซีดจางจนแทบมองไม่เห็นใบหน้า กล่องของขวัญผ้าพันคอสีขาวและหนังสือเรียนเก่ากองอยู่บนโต๊ะ เธอเดินไปใกล้โต๊ะนั้นอย่างช้าๆบนโต๊ะมีรูปถ่ายขาวดำหนึ่งใบ ในรูปคือพ่อกับแม่ตอนยังเป็นนักศึกษา ทั้งคู่ยิ้มแต่เบื้องหลังของพวกเขา มีเงาคนที่สามยืนอยู่ตรงมุมภาพ เงานั้นไม่ชัดเจนแต่ดูเหมือนจะหันหน้ามาทางกล้องโดยตรง หญิงสาวรู้สึกขนลุกทั่วทั้งร่าง เธอค่อยๆวางรูปถ่ายลงแล้วมองจดหมายอีกครั้ง บรรทัดถัดไปเขียนด้วยลายมือที่เริ่มสั่นเหมือนคนเขียนกลัวบางสิ่ง ถ้าเธอเห็นเขาอีกครั้งอย่ามองสบตา เธออ่านออกเสียงอย่างแผ่วเบา เสียงนั้นสะท้อนในห้องเหมือนมีใครอีกคนพูดตาม อย่ามองสบตา เธอหันขวับไปมองแต่ห้องยังคงเงียบ แค่เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังเดินช้าๆ ติ๊กติ๊กติ๊ก หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าแรงพยายามรวบรวมสติ เธอพับจดหมายไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วเดินออกจากห้อง บันไดไม้ส่งเสียงดังทุกครั้งที่เธอก้าวลง บ้านหลังนี้สร้างมานานกว่า40 ปีตั้งแต่พ่อแม่ยังเรียนอยู่ แม่มักพูดว่าอย่าขึ้นไปห้องนั้นถ้าไม่มีเหตุจำเป็น แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงห้าม เมื่อถึงชั้นล่างเธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องเก็บของใต้บันได เสียงกระซิบเบาๆเหมือนคนพูดคุยกัน เสียงนั้นไม่ชัดแต่คล้ายชื่อของแม่ เธอยืนฟังนิ่งหัวใจเต้นรัว อรุณา เสียงนั้นเรียกชื่อแม่ชัดเจนขึ้น หญิงสาวถอยหลังหนึ่งก้าวแต่ขากลับรู้สึกหนักราวกับติดอยู่กับพื้น ใครอยู่ในนั้น เธอตะโกนออกไปด้วยเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงกระดาษแห้งๆขยับเบาๆ เธอตัดสินใจเดินไปเปิดประตูห้องเก็บของ กลิ่นอับและกลิ่นฝุ่นผสมกันอย่างแรงจนต้องยกมือขึ้นปิดจมูก แสงจากหน้าต่างเล็กๆส่องเข้ามาเฉียงๆเห็นกล่องกระดาษวางซ้อนกันหลายใบ หญิงสาวก้มลงดูใกล้ๆกล่องหนึ่งถูกเขียนไว้ว่าปี 2531 เธอเปิดฝากล่องออก ข้างในมีจดหมายหลายฉบับถูกมัดรวมด้วยริบบิ้นสีแดง บางซองมีชื่อแม่บางซองไม่มีชื่อใดเลย มือของเธอสั่นตอนแกะซองแรกออกมา หมึกจางลงจนบางคำอ่านแทบไม่ออก วันนี้ฉันเห็นเขาอีกครั้งเขาเดินตามเรามาตลอดทางกลับหอ เธอพูดว่าไม่เห็นอะไรเลยแต่ฉันรู้ว่าเขามีอยู่จริง หญิงสาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความหวาดกลัวของพ่อ เธอเปิดจดหมายถัดไป คืนนี้เขาเคาะประตูห้อง3 ครั้งฉันกลัวว่าเขาจะเข้ามาได้ฉันกลัวว่าเธอจะได้ยินเสียงนั้น หญิงสาวหันไปมองประตูห้องเก็บของที่เธอเปิดไว้ สายลมพัดผ่านเบาๆทำให้ประตูขยับเองช้าๆ1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง เสียงไม้กระทบกันเบาๆเหมือนการเคาะ3 ครั้งในจดหมาย เธอสะดุ้งจนหัวใจแทบหยุดเต้น ไม่ใช่เรื่องจริงเธอพึมพำกับตัวเอง แต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นบนอีกครั้ง ใครอยู่ที่นั่นเธอตะโกนถามด้วยความกลัว ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงเหมือนใครลากของบางอย่างบนพื้น หญิงสาวรีบวิ่งขึ้นบันไดกลับไปยังห้องเดิมที่เธอพบจดหมาย ผ้าม่านยังคงปลิวเบาๆแต่กระจกตอนนี้ สะท้อนเงาของคนสองคน เธอหยุดนิ่งมองภาพในกระจกด้วยความสับสน อีกเงาหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอใกล้จนเหมือนจะหายใจรดต้นคอ แต่เมื่อเธอหันกลับไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ในกระจกเงานั้นยังคงอยู่ และตอนนี้มันยิ้ม รอยยิ้มนั้นช้าๆกว้างขึ้นเรื่อยๆจนผิดธรรมชาติ หญิงสาวถอยหลังจนชนโต๊ะ เสียงแก้วตกแตกกระจายเต็มพื้น เธอหันไปมองรูปถ่ายเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะอีกครั้ง ภาพนั้นเปลี่ยนไป ชายหนุ่มที่ยืนข้างแม่ในรูปตอนนี้หน้าของเขาถูกแทนที่ด้วยใบหน้าที่คล้ายกับเงาในกระจก หญิงสาวเริ่มหายใจถี่มือทั้งสองกำจิกผ้ากระโปรงแน่น เธอรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงเธอให้หันกลับไปที่กระจก ในกระจกนั้น เธอเห็นแม่ของเธอในวัยสาวยืนอยู่ข้างชายคนเดียวกับในรูป แม่ยิ้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ชายคนนั้นเอื้อมมือไปจับมือของแม่แล้วหันมามองเธอโดยตรง สายตาของเขาเย็นชาเหมือนรู้ว่าเธอกำลังมองอยู่ หญิงสาวถอยหลังจนหลังชนกำแพง เธอพยายามหลับตาแต่ภาพนั้นยังคงปรากฏอยู่ในหัว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว หลายเสียง ทั้งเสียงของพ่อเสียงของแม่และเสียงที่เธอไม่รู้จัก เขาไม่เคยจากไป เขายังอยู่ที่นี่ อย่ามองตาเขา เธอเอามือปิดหูแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นในหัว เหมือนแทรกเข้ามาในความคิดของเธอเอง หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียงและวิ่งออกจากห้อง เธอลงบันไดแทบจะกลิ้งเสียงฝีเท้าของใครบางคนดังตามหลังอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงชั้นล่างเธอเปิดประตูบ้านออก ลมแรงพัดเข้ามาปะทะหน้าเธอวิ่งไปที่ลานหน้าบ้านโดยไม่หันกลับ หัวใจเต้นถี่ร่างกายสั่นเทา เธอยืนหอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน แต่เมื่อเธอหันกลับไปมองหน้าต่างชั้นบน ผ้าม่านสีขาวขยับช้าๆ และในเงามืดหลังม่านนั้นมีใบหน้าของชายหนุ่มในจดหมายมองลงมาที่เธออย่างเงียบงัน หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้น เธอหยิบจดหมายในกระเป๋าเสื้อขึ้นมาอีกครั้งมือสั่นจนแทบเปิดไม่ได้ ในตอนท้ายของจดหมายนั้นมีบรรทัดหนึ่งที่เธอไม่ทันสังเกตมาก่อน ถ้าเธอพบจดหมายนี้แสดงว่าเขาได้เลือกเธอแล้ว หญิงสาวชะงัก คำว่าเขาได้เลือกเธอแล้วดังก้องในหัวเหมือนเสียงกระซิบจากทุกทิศทาง เธอเงยหน้ามองบ้านอีกครั้ง หน้าต่างชั้นบนเปิดออกเองเบาๆผ้าม่านพลิ้วไหวและเงานั้นก้าวออกมาช้าๆชายหนุ่มในจดหมายยืนอยู่ตรงขอบหน้าต่าง รอยยิ้มของเขาเหมือนภาพในกระจกก่อนหน้ากว้างเย็นและเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ หญิงสาวลุกขึ้นถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ สายลมเย็นว่าพัดรอบตัวเธอ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเหมือนมาจากทุกทิศทางพร้อมกัน เธอก้มลงมองมือของตัวเองตัวหนังสือจากหมึกเก่าเริ่มปรากฏขึ้นบนผิว ตัวอักษรเดียวกันกับที่พ่อเขียนในจดหมาย อย่ามองสบตาเขา แต่ตอนนี้สายตาของเขาอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ดวงตาสีดำลึกที่เหมือนไม่มีที่สิ้นสุดมองตรงเข้ามาในหัวใจของเธอ หญิงสาวพยายามหลับตาแต่ร่างกายกลับแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยินคือเสียงกระดาษปลิวในลม จดหมายเก่าหลุดจากมือเธอลอยขึ้นไปในอากาศก่อนตกลงข้างเท้าเธออย่างช้าๆและในตอนนั้นเองเงานั้นก้าวออกจากบ้านอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก ลมหายใจของหญิงสาวสะดุดทันทีที่เห็นร่างนั้นก้าวออกมาจากขอบหน้าต่าง เขายืนอยู่ในแสงอาทิตย์ยามบ่ายที่ค่อยๆเลือนหายไปหลังเมฆสีเทา ร่างนั้นดูเป็นคนจริงๆเสื้อเชิ้ตสีขาวเก่าพลิ้วตามแรงลมผมสีดำปกหน้าผากดวงตาลึกลับที่เหมือนดูดทุกอย่างรอบตัวให้หายเข้าไปในความมืด เขาไม่เดินแต่เหมือนลอยลงจากหน้าต่างทีละน้อยจนเท้าแตะพื้นโดยไม่มีเสียงใดๆหญิงสาวถอยหลังอีกครั้งมือยังคงจับจดหมายแน่นจนกระดาษยับย่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆเขาเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่ภายใต้รอยยิ้มนั้นกลับมีบางอย่างที่ผิดปกติอย่างลึกซึ้ง เธอคือลูกของอรุณาใช่ไหมเสียงของเขานุ่มแต่แผ่วราวกับมาจากอีกโลกหนึ่ง หญิงสาวไม่ตอบเธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากความเย็นจากพื้นค่อยๆแผ่ขึ้นมาถึงฝ่าเท้า ฉันแค่ผ่านมาอ่านจดหมายเท่านั้นเธอพูดเบาๆราวกับกลัวว่าคำพูดจะปลุกบางสิ่งขึ้นมา ชายหนุ่มก้าวเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างระหว่างพวกเขาเหลือเพียงไม่กี่เมตร เธอไม่ควรเปิดมันเขาพูดช้าๆราวกับคำพูดแต่ละคำหนักแน่นเหมือนหิน นั่นคือคำสัญญาที่ฉันให้ไว้กับพ่อของเธอ หญิงสาวสับสนดวงตาเริ่มร้อน พ่อของฉันเหรอคุณรู้จักพ่อฉันได้ยังไง ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นสั้นแต่เย็นเยียบ เขาเป็นคนที่สัญญาจะไม่เปิดจดหมายนั้นอีกเขารู้ว่าถ้าใครเปิดมันคำสัญญาจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หญิงสาวเริ่มถอยหลังแต่ขาเริ่มชาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น คุณเป็นใครกันแน่ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมุมปากยกขึ้นช้าๆคนที่เขาเห็นในเงาเมื่อคืนวันนั้น ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านจนผ้าม่านในหน้าต่างสั่นแรงราวกับพายุพัดเข้ามาในลานบ้าน ต้นไม้ไหวสถานใบไม้ปลิวว่อน เสียงประตูบ้านกระแทกปังจนหญิงสาวสะดุ้งสุดตัว ชายหนุ่มยื่นมือออกมานิ้วเรียวยาวซีดขาวราวกับไม่ใช่เลือดเนื้อ เธอไม่ต้องกลัวฉันรอวันนี้มานานแล้ว หญิงสาวส่ายหัวน้ำตาเริ่มไหล อย่าเข้ามาใกล้ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอเพียงหนึ่งก้าว ฉันสัญญากับพ่อเธอว่าจะไม่แตะต้องอรุณาอีกเขาขอร้องฉันด้วยน้ำตาเขาบอกว่าถ้าฉันยอมไปเขาจะส่งคนมาหาแทน หญิงสาวตัวแข็งทื่อคำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเย็นลงทันที ส่งคนมาหาแทน ชายหนุ่มพยักหน้าเบาๆดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มเหมือนหมอก เขาให้สัญญาไว้ว่าจะมีคนหนึ่งในสายเลือดของเขามาแทนที่เธอ หญิงสาวหายใจแรงจนอกขยับ ไม่ พ่อฉันไม่มีทางทำแบบนั้น แต่เธอเปิดจดหมายเองเสียงของเขาเบาลงแต่ชัดเจน มันคือการยอมรับโดยไม่รู้ตัวเธอปลุกคำสัญญานั้นขึ้นมาอีกครั้ง หญิงสาวสั่นสถานมือเริ่มชา เสียงกระซิบจากรอบตัวดังขึ้นอีกครั้งเหมือนหลายคนกำลังพูดซ้อนกัน เสียงพ่อเสียงแม่และเสียงของคนที่เธอไม่เคยรู้จัก อย่ามองตาเขา อย่าตอบรับ แต่เธอมองตาเขาไปแล้ว ชายหนุ่มยิ้มอีกครั้ง สายตาของเธอสวยเหมือนอรุณา เขาเอื้อมมือมาจับแก้มของเธอเบาๆ ปลายนิ้วเย็นจนแสบผิวแต่เธอกลับขยับหนีไม่ได้เลย ภาพรอบตัวเริ่มเบลอ สีของบ้านซีดจางลงกลายเป็นสีเทาหม่น แสงแดดค่อยๆหายไปเหมือนฟ้ากำลังมืดลงอย่างไม่มีสาเหตุ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเธอตะโกนแต่เสียงของเธอกลับเหมือนหายเข้าไปในอากาศ ชายหนุ่มพูดช้าๆราวกับกำลังท่องคำสาบานเก่าแก่ เมื่อเลือดของอรุณาถูกปลุกด้วยคำของจดหมายวิญญาณของฉันจะได้รับเสรีภาพอีกครั้ง หญิงสาวส่ายหน้า ไม่ฉันไม่ใช่เธอฉันไม่ใช่แม่ของฉัน เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เลือดของเธอจำได้ ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงความเย็นแผ่ไปทั่วร่างเหมือนบางสิ่งกำลังไหลผ่านเธอเข้าไปข้างใน ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว เธอเห็นภาพของพ่อในวัยหนุ่มกำลังนั่งเขียนจดหมายบนโต๊ะไม้ แสงจากเทียนส่องใบหน้าที่ซีดเซียว ข้างหลังเขามีเงาของชายคนเดิมยืนอยู่ พ่อหันไปมองอย่างหวาดกลัวแล้วรีบเขียนต่อ โปรดปล่อยเราไป อย่ากลับมาอีก ฉันจะทำทุกอย่างถ้าเธอสัญญาจะไม่แตะต้องเธออีก ชายคนนั้นในภาพยิ้มและค่อยๆละลายหายไปกับเงามืด แต่ตอนนี้เขากลับมายืนตรงหน้าเธออีกครั้ง หญิงสาวสะอื้นเสียงออกมาแผ่วเบา พ่อทำไม ชายหนุ่มพูดด้วยเสียงที่เหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน เขาแค่พยายามปกป้องเธอแต่เวลานี้เธอคือกุญแจสุดท้ายของคำสัญญา หญิงสาวพยายามถอยหนีแต่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป บ้านทั้งหลังเหมือนถูกกลืนด้วยเงาดำที่คลืบเข้ามาจากทุกทิศทาง เสียงของแม่ดังก้องขึ้นในหัว อย่าเปิดลิ้นชักนั้นอย่าอ่านจดหมายนั้นลูก แต่สายเกินไปแล้ว เธอร้องให้มือสั่นพยายามฉีกจดหมายในมือ กระดาษเก่าขาดเสียงดังแต่แสงสีเทาที่ออกมาจากเศษกระดาษกลับพุ่งเข้าหาเธอ ชายหนุ่มยิ้ม เมื่อจดหมายถูกทำลายวิญญาณของคำสัญญาจะหลอมรวมกับผู้เปิดมัน หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียงแสงสีเทากลืนร่างของเธอไว้ทั้งหมด ทุกเสียงหายไปเหลือเพียงความเงียบและลมพัดผ่าน เมื่อแสงดับลงร่างของเธอยืนอยู่ตรงนั้นเงียบไม่ไหวติง ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มเช่นเดียวกับของชายหนุ่ม เขามองเธอด้วยรอยยิ้มบาง ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเห็นฉันในเงา หญิงสาวยืนนิ่งดวงตาไร้แวว ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้เอามือแตะที่หน้าอกของเธอเบาๆเลือดของพวกเธอจะคงอยู่ในที่นี้ตลอดไป เขาหันไปมองบ้านเก่าก่อนพูดช้าๆคำสัญญาได้รับการรักษาอีกครั้ง เงาของเขาค่อยๆจางหายไปเหมือนละลายไปกับลม เหลือเพียงหญิงสาวยืนอยู่ลำพังในลานบ้าน ใบหน้าของเธอสงบแต่ดวงตายังคงเป็นสีเทา เธอก็มองเศษจดหมายที่ตกอยู่บนพื้น ในเศษกระดาษนั้นตัวอักษรยังคงเรืองแสงแผ่วๆอย่ามองตาเขา แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหลือให้เตือนอีกต่อไป เสียงนาฬิกาเก่าภายในบ้านดังขึ้นช้าๆ ติ๊กติ๊กติ๊ก ประตูบ้านเปิดออกเองอีกครั้ง ผ้าม่านสีขาวที่หน้าต่างขยับเบาๆเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างใน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองผ่านหน้าต่างนั้น ในเงามืดเธอเห็นร่างของชายหนุ่มอีกครั้งยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่คราวนี้เขาไม่ยิ้ม เขามองเธอตรงๆแล้วพูดบางคำที่เธอไม่ได้ยิน เสียงนั้นหายไปกับลมเหลือเพียงความเงียบที่หนักแน่น หญิงสาวค่อยๆเดินกลับเข้าไปในบ้าน ประตูปิดเองอย่างช้าๆตามหลังเธอ และนับจากวันนั้นไม่มีใครเห็นเธออีกเลย แต่ทุกคืนเมื่อมีลมพัดผ่านบ้านหลังเก่า ม่านสีขาวจะขยับเบาๆ และถ้าใครฟังดีๆจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาออกมาจากข้างใน ถึงคนที่ฉันรักที่สุดในโลก เช้าวันต่อมาบ้านหลังเก่าที่ตั้งอยู่ริมป่าเล็กๆเงียบสนิท หมอกยามเช้าปกคลุมไปทั่วบริเวณกลิ่นดินชื้นอบอวลเหมือนบ้านทั้งหลังเพิ่งร้องไห้ทั้งคืน ไม่มีใครเห็นหญิงสาวออกจากบ้านหลังนั้นอีกเลย ประตูยังปิดแน่นม่านผ้าสีขาวยังคงปลิวไหวตามแรงลม แต่เพื่อนบ้านบอกว่าทุกคืนจะมีแสงเทียนวูบวาบในห้องชั้นบนและเสียงคนพูดคุยเบาๆเหมือนคู่รักที่กำลังรำลึกอดีต ชายแก่คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้ๆเล่าว่าเขาเคยเห็นเงาผู้หญิงเดินผ่านหน้าต่างห้องนั้นในตอนดึก บางครั้งเธอยืนมองออกมาเงียบๆ บางครั้งเธอเหมือนกำลังอ่านจดหมาย และบางครั้งมีอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ ในเช้าวันที่3หลังจากเหตุการณ์นั้นชายชราที่ดูแลบ้านร้างใกล้ๆเดินผ่านมาตามทางเดิม เขาได้ยินเสียงนาฬิกาเก่าดังมาจากข้างในบ้าน ติ๊กติ๊กติ๊ก จังหวะสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกายังคงเดินตามเวลาทั้งที่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มานาน เขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้หน้าต่างหวังจะมองดูข้างใน แต่ในขณะนั้นเองเสียงกระดาษปลิวดังขึ้น เหมือนมีใครกำลังพลิกอ่านจดหมายทีละแผ่น ชายแก่ขยับตัวช้าๆมองลอดเข้าไป ในห้องนั้นเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ ผมยาวสยายลงมาคลุมไหล่เธอสวมชุดสีขาวเก่าเหมือนผ้าฝ้ายซีดๆมือหนึ่งถือจดหมายอีกมือวางบนโต๊ะไม้ แสงเทียนที่วางอยู่ข้างๆส่องให้เห็นใบหน้าเธอเพียงครึ่งเดียว และในเงามืดด้านหลังเธอ มีร่างของชายหนุ่มยืนอยู่เงียบๆชายแก่รีบถอยออกมาเหงื่อซึมทั่วหน้าทั้งที่อากาศเย็น เขาพยายามบอกตัวเองว่าอาจแค่ตาฝาด แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากในบ้าน เสียงของหญิงสาวผู้ช้าๆถึงคนที่ฉันรักที่สุดในโลก เขารีบหันหลังกลับเดินออกจากบริเวณนั้นโดยไม่กล้ามองกลับไปอีกเลย หลังจากวันนั้นเขาไม่เคยเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีก แต่ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน บางคนบอกว่าบ้านนี้มีวิญญาณคู่หนึ่งอยู่ด้วยกันตลอดเวลา บางคนบอกว่าพวกเขาไม่ได้เป็นผีแต่ติดอยู่ในคำสัญญาเก่าที่ไม่มีวันหลุดพ้น วันหนึ่งมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเดินทางมาบันทึกสารคดีเกี่ยวกับเรื่องลึกลับในหมู่บ้าน พวกเขาได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ กล้องถูกตั้งไว้ในทุกมุมทั้งห้องรับแขกห้องครัวและห้องชั้นบนที่เคยมีเสียงลึกลับนั้น หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเดินขึ้นบันไดช้าๆ พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดเบาๆทุกย่างก้าว เธอหยุดอยู่หน้าห้องแล้วผลักประตูเปิดออก อากาศเย็นวาบออกมาทันทีเหมือนมีใครเปิดหน้าต่างไว้ ในห้องนั้นไม่มีใคร แต่มีเทียนเก่าดับคาก้านและซองจดหมายตกอยู่บนพื้น เธอก้มลงเก็บมันขึ้นมาพลิกดูอย่างระมัดระวัง หมึกบนซองซีดเกือบหมดแต่ยังพออ่านได้ว่าถึงอรุณา หญิงสาวในทีมค่อยๆดึงกระดาษออกมา ในจดหมายมีข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือสั่นๆเขายังอยู่ที่นี่เธอต้องไม่ให้ลูกเปิดมัน หญิงสาวขมวดคิ้วแล้วหันไปเรียกเพื่อนให้มาดู แต่ทันใดนั้นกล้องที่ตั้งไว้ข้างหลังส่งเสียงดังแชะเหมือนมีใครกดถ่ายเอง พวกเขาหันขวับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ไฟกล้องกลับเปิดอยู่เองและหน้าจอแสดงภาพล่าสุดที่เพิ่งถ่ายไว้ ในภาพเป็นภาพของหญิงสาวคนที่ถือจดหมาย แต่ข้างหลังเธอมีใบหน้าของชายหนุ่มสีเทาจางๆโผล่มาจากเงามืดของกระจก เสียงในห้องเงียบลงกระทันหัน ลมหายใจของทุกคนหนักขึ้น หญิงสาวที่ถือจดหมายค่อยๆวางมันลงแล้วถอยหลังไปสองก้าว แต่ในตอนนั้นเองเสียงนาฬิกาเก่าดังขึ้น ติ๊กติ๊กติ๊ก เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีใครกำลังเร่งเวลาให้เดินเร็วขึ้น เทียนที่ดับอยู่เมื่อครู่ลุกขึ้นเองช้าๆ เปลวไฟสีเทาแกว่งไหวอย่างแปลกตา หญิงสาวมองมันด้วยสายตาแข็งค้าง รอบๆตัวเริ่มมืดลงทั้งที่หน้าต่างยังเปิด ภาพในกล้องเริ่มสั่นเสียงซู่ซ่าดังผ่านไมโครโฟน อย่ามองตาเขาเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ดังมาจากทุกทิศทาง ทุกคนในห้องหันมามองหน้ากัน ชายคนหนึ่งในทีมรีบวิ่งไปปิดกล้องแต่หน้าจอกลับแสดงภาพที่ไม่มีใครถ่าย ในภาพนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้อง ผมยาวปิดหน้าชุดขาวซีดเธอกำลังถือจดหมายอยู่ในมือ ชายหนุ่มเงาดำยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อชายคนนั้นหันกลับไปมองในชีวิตจริงไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นเสียงกระดาษปลิวว่อนทั่วห้อง ซองจดหมายเก่าหลายใบหล่นจากชั้นวางราวกับมีแรงมองไม่เห็นสะบัดมันออกมา ทุกคนก้มหลบเศษกระดาษปลิวกระแทกผิวจนรู้สึกเหมือนโดนเข็มแทง หญิงสาวเจ้าของจดหมายตะโกนเสียงสั่น ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เธอวิ่งไปที่ประตูแต่ประตูไม่ขยับ เหมือนถูกปิดจากด้านนอก เธอหันกลับมามองไปที่กระจกบนผนัง ในกระจกนั้น มีภาพของหญิงสาวคนเดิมที่เคยอยู่ในบ้าน เธอยืนอยู่ข้างชายหนุ่มดวงตาทั้งคู่เป็นสีเทาเข้ม หญิงสาวในกระจกหันมาช้าๆมองตรงมาที่เธอ ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับกำลังพูดบางอย่าง เขาได้เลือกเธอแล้ว ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับลง เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียง กล้องตกลงกับพื้นภาพสั่นไหวก่อนจอดับสนิท หลังจากนั้นไม่มีใครในทีมสารคดีคนนั้นกลับออกมาอีกเลย เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาค้นเจอเพียงอุปกรณ์ที่ตกกระจัดกระจายและซองจดหมายที่วางอยู่บนโต๊ะ บนกระดาษในซองนั้นมีข้อความใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คำสัญญาไม่สิ้นสุด บ้านหลังนั้นจึงถูกปิดตายอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังจากนั้น แต่ในคืนที่หมอกลงจัดเสียงนาฬิกาเก่ายังคงดังมาจากข้างใน และบางครั้งแสงเทียนสีเทาจะส่องให้เห็นเงาคนสองคนยืนอยู่ริมหน้าต่าง หญิงสาวกับชายหนุ่มในชุดเก่ากำลังอ่านจดหมายใบเดิมซ้ำๆ เสียงกระซิบดังลอยออกมาพร้อมลม ถึงคนที่ฉันรักที่สุดในโลก ใครก็ตามที่เดินผ่านจะรู้สึกเหมือนมีคนมองจากในบ้าน บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อของตัวเองจากเงามืด บางคนได้กลิ่นหมึกจางๆลอยมาในอากาศ และบางคนเห็นจดหมายสีเหลืองซีดตกอยู่ที่ปลายเท้า บนซองเขียนเพียงคำเดียวว่าถึงเธอ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สายตายังจับจ้องไปที่เงาในกระจกที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ลมหายใจของเธอขาดเป็นห่วงๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกจากอก เธอพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผาก มือที่ถือจดหมายเริ่มสั่นจนกระดาษแทบหลุดจากนิ้ว เธอค่อยๆหันกลับไปอย่างช้าๆ ภายในห้องเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินติ๊กๆบนผนัง แสงแดดยามเย็นลอดผ่านหน้าต่างกระทบฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงอากาศเย็นเยียบและกลิ่นจางๆของไม้เก่าที่อบอวล แต่ในใจของเธอรู้แน่ว่าเมื่อครู่เธอไม่ได้จินตนาการไปเอง เธอก็มองจดหมายอีกครั้ง ประโยคสุดท้ายสะดุดสายตาเธอเหมือนมีมือมาดึงไว้ ถ้าเธอเห็นเขาอีกครั้งอย่ามองตรงๆเขาจะจำเธอได้ หญิงสาวขมวดคิ้วหัวใจเต้นรัวราวกับเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่เดินใกล้เข้ามา ทันใดนั้นเสียงประตูไม้หลังบ้านดังเอียดเบาๆ เหมือนมีคนผลักเข้ามาช้าๆ เธอสะดุ้งหันขวับไปทางต้นเสียง ม่านผ้าสีขาวที่ปลิวอยู่กลับหยุดนิ่งลงอย่างไม่มีเหตุผล ทุกอย่างสงัดเงียบงัน จนกระทั่งมีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เขายังอยู่ที่นี่ หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวเธอหันไปแต่ไม่พบใคร ลมหายใจร้อนเผาหลุดออกจากปาก เธอคว้าจดหมายแน่นแล้วรีบวิ่งออกจากห้อง บันไดไม้เก่าดังเอียดทุกครั้งที่เท้าเหยียบ แต่เสียงฝีเท้าที่ตามหลังมาดังชัดเจนยิ่งกว่า ไม่เร็วไม่ช้าแต่มั่นคงและใกล้เข้ามาทุกขณะ หญิงสาวเปิดประตูหน้าบ้านออกทันที แสงเย็นย่ำส่องเข้ามากระทบใบหน้า อากาศภายนอกเย็นสบายจนเธอเผลอหายใจลึก แต่เมื่อหันกลับไป เธอเห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ บนกระจกบานเก่าของห้องที่เธอเพิ่งหนีออกมา มีรอยนิ้วมือเป็นคราบสีเทาเรียงเป็นประโยคสั้นๆ เธอมองเห็นฉันแล้ว หญิงสาวถอยหลังช้าๆจนหลังชนกำแพง หัวใจเต้นแรงจนแทบกลืนเสียงหายใจตัวเอง มือที่กำจดหมายแน่นค่อยๆคลายออก แสงแดดยามเย็นตกกระทบตัวอักษรเก่าบนกระดาษอีกครั้ง เธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใต้ลายเซ็นของพ่อมีลายมืออีกชุดหนึ่งที่ดูเหมือนเพิ่งเขียนไม่นาน ฉันยังเฝ้าดูเธอเหมือนวันนั้นที่ฉันเฝ้าแม่ของเธอ หญิงสาวชะงัก ลมหายใจขาดห่วง เธอหันไปมองบ้านหลังเก่าที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำของพ่อแม่ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนบ้านกำลังมองเธออยู่ หน้าต่างทุกบานสะท้อนภาพเธอในมุมที่ต่างกัน ในแต่ละภาพมีเงาดำบางๆยืนอยู่ข้างหลังเธอเสมอ เธอถอยออกมาจากบ้านอย่างช้าๆ แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบฟ้า เสียงนกเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหวิวที่ลอดผ่านร่องไม้ หญิงสาวหยุดตรงรั้วหน้าบ้านหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย จดหมายในมือเริ่มสั่นเบาๆราวกับมีแรงบางอย่างขยับมันจากภายใน แล้วคำบนกระดาษก็เปลี่ยนไปช้าๆ ตัวอักษรเก่าถูกเขียนทับด้วยหมึกใหม่ที่ซึมออกมาจากเส้นใย เธอเจอเขาแล้วอย่าปล่อยให้เขาตามกลับไป หญิงสาวเบิกตากว้างมือเย็นเฉียบ เธอหันมองรอบๆอย่างหวาดระแวง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เงาที่ทอดอยู่บนพื้นหญ้าไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว เธอรีบโยนจดหมายลงพื้นแล้ววิ่งออกไปสุดแรง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนโลกหมุนตาม เมื่อเธอหันกลับไปมองอีกครั้งบ้านหลังนั้นกลับมืดสนิท หน้าต่างทุกบานปิดแน่น ไม่มีแสงไม่มีเสียง ราวกับมันไม่เคยมีใครอยู่มาก่อน หญิงสาวยืนหอบหันกลับไปทางถนนใหญ่ แสงไฟจากรถที่แล่นผ่านสะท้อนบนใบหน้าของเธอ เธอพยายามสงบใจสูดลมหายใจเข้าอย่างลึก แต่ในกระจกข้างรถคันที่แล่นผ่านไปนั้น มีภาพของเธอและเงาอีกเงาหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลัง เธอยืนนิ่งน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงหนึ่งดังแผ่วจากความมืด เสียงที่คล้ายกับพ่อของเธอ ลูกอย่ากลับไปที่บ้านนั้นอีก หญิงสาวหลับตาแน่น ความทรงจำทั้งหมดไหลเข้ามาในหัว ภาพพ่อกับแม่ในวัยหนุ่มสาวที่เคยถ่ายรูปอยู่หน้าบ้านหลังนั้น รอยยิ้มของพ่อที่ดูอบอุ่นแต่ในดวงตามีบางอย่างแปลกประหลาด ราวกับพ่อรู้มาตลอดว่ามีใครอีกคนอยู่กับพวกเขาเสมอ หญิงสาวค่อยๆเปิดตาขึ้น เธอมองเห็นจดหมายที่ตกอยู่ตรงพื้นห่างออกไป กระดาษแผ่นนั้นเริ่มไม่จากมุมหนึ่งช้าๆ เปลวไฟสีส้มลามไปตามตัวอักษรทีละบรรทัด จนเหลือเพียงขี้เถ้าลอยหายไปในอากาศ เธอไม่รู้ว่าใครจุดไฟนั้น แต่รู้เพียงอย่างเดียวว่าบางอย่างในบ้านหลังนั้นได้จบลงแล้ว เธอหันหลังเดินไปตามถนนที่ทอดยาวใต้แสงไฟสีเหลืองอ่อน เสียงฝีเท้าเบาๆดังตามหลังมาเพียงหนึ่งจังหวะก่อนจะหายไป เธอไม่หันกลับไปอีก แต่ในหัวใจยังคงรู้สึกถึงสายตาที่มองมาอย่างอ่อนโยนและเศร้า ราวกับคำสารภาพรักในจดหมายนั้น ยังไม่เคยจบลงเลยแม้แต่น้อย